ทั้งหมดแถวตรง ตรงข้างหน้าครับ ชิดคอ ตรงมองเราอีก เออ ครับ นี่เดี๋ยว มาน้อยเนาะ เตรียมข้าวกล่องไว้เยอะ
คนสองฟอง
เตรียมไว้ยี่สิบแปดกล่องมาสิบสองคน
คนละสองพอดี
อ่ะ ก็วันนี้ก็ ดูจากหน้างานที่เคยผ่านมานะครับว่า ผมจะเน้นเน้นเน้นย้ำตลอดว่าการลา การขาดงาน แล้วก็การหนีหาย เพราะว่ามันเคยมี เนี่ยเดือนนี้ก็ที่เบิกเบิกไปเนี่ยโดนไปสามหมื่นสี่ละ สิบสี่คนที่ออกไป เบิกไปทั้งนั้น สามพันมั่งห้าพันมั่ง บางคนจะมาเบิกเจ็ดพันก็จะให้ให้ห้าพันหายแล้ว ผมคิดแล้วว่า มันทำงานได้เท่านี้ มันจะเบิกเท่านี้
ทั้งหมดแถวตรง ตามระเบียบพัก
ครับ ไอ้พวกที่ออกออกออกไปทั้งหลายเนี่ย ผมจะย้ำเลยว่า ถ้าออกไปขาดงานเกินสามวัน คือถือว่าหนีหาย เราทางบริษัทจะอายัดคืนตัวทันที ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเราเขียนใบสมัครเราเซ็นรับทราบแล้ว ว่าตรงนี้ ข้อกรณีความผิดร้ายแรงมีอะไรบ้าง เนาะ หนึ่ง การดื่มสุรา ในขณะปฏิบัติหน้าที่ คือบางคนเมาแอแอเหมือนอยู่ซิลินปาร์คคนหนึ่งตะลุงนะผมไล่ออกไป ซิปก็ไม่รูด เสื้อนี่ในท้ายเอามาใส่เปิดอ้าโชว์ นั่งกดรีโมทเล่น ทางโครงการโทรด่วนเลยเข้าไป ขอเปลี่ยนด่วนนะลูกบ้านเขากลัวว่ะ มันกรณีถ้า กินเหล้ากินเบียร์น่ะ เลิกงานไปแล้วไม่ว่า แต่ขอให้มากลับมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้เหมือนเดิม ในวันต่อไป การลาเนี่ยไม่ใช่ว่า วันนี้ เย็นนี้ ลาปุ๊บ พรุ่งนี้ไม่มาแล้ว อย่างเงี้ย นอกจากกรณีจำเป็นนะเข้ามาพูดพูดกันอีกที ว่าลาไม่มีเหตุผลแบบเนี่ย ขึ้นไปนะ อยู่คิงพาวเวอร์ แม่บ้าน ขาดงานไปแล้ว ถึงเวลาออกงานจะทุ่มแล้วถึงเวลาออกงานแล้วโทรบอกไหมป้าไม่ได้ไปนะ นะ ผมก็จำเป็นต้องตัดนะอย่างเงี้ย เพราะว่าทาง ถ้าเราไม่ไปวันหนึ่งเนี่ยทางผู้ว่าจ้างหักแน่นอน นะ
ปรับมาไหม
ของใคร เอาแล้ววันนี้มันไม่เข้าเหรอ
ไม่รู้ลุงออกมาเถอะลุงกลับมา
ที่หนึ่งการลาเหมือนกัน
ที่เข้าวันนี้ได้ไหมครับ
พิษ พิษ
เนาะการลาออกเหมือนกันนะเนาะลาออกล่วงหน้าภายในหนึ่งเดือน เนาะแจ้งล่วงหน้าภายในหนึ่งเดือน ก็คือกรณีที่ว่า หนีออกไปโดยที่ว่าไม่แจ้งบริษัท เนาะแล้วก็จะระงับทันทีเลยภายในสามวัน ไม่ติดต่อกลับมา มันมีบางคนนะบางคนมันมีนะ ประเภทว่าทำงานได้สักสาวกว่าวัน เบิกเงินไป หายต๋อม เนาะ มันถือว่าผิดระเบียบตรงนี้ละ การลากิจเหมือนกันอะ ล่วงหน้าภายในสามวันเพราะว่าถ้าเราลาปุ๊บไปวันเดียว ไม่สามารถหาคนแทนได้ อย่างน้อยต้องสองวัน เนาะการลาป่วยเหมือนกันการลองแพทย์อย่างเดียว มายืนยันว่าเราไร้ป่วยจริงไปรักษาจริง มันก็มีกรณีว่าบางคนว่าลาป่วยแต่ในใบรับรองแพทย์ไม่มีถามว่า คุณป่วยเนี่ยคุณไปรักษาโรงพยาบาลไหนเนาะเราไม่สามารถตอบได้ แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าคือไปซื้อยาร้านขายยามากิน ถามว่าร้านขายยาแล้วเราแพทย์มีไหมไม่มี ทุกร้านมาขอไม่มี ไม่มีทุกร้านลองลองเข้าไปซื้อยาผมปวดหัวครับไม่สบายครับปวดท้องครับ พอซื้อยาเสร็จ หมอครับผมรับรองแพทย์ผมไม่มีอยู่แล้วไงเขาไม่ให้อยู่แล้วต้องจะไปโรงพยาบาลอย่างเดียว เนาะ การขาดงานเหมือนกันนะ การขาดงานโดยที่ว่าไม่ได้แจ้งโดยที่ว่าไม่บริษัทไม่รับรู้เลย นั่นก็ถือว่าเป็นการขาดงานที่เรียกว่า มันมันผลเสียต่อหน้าที่ของเราเองเนี่ย แล้วก็ขาดงานโดยไม่มีเหตุผลนั่นไม่มีเหตุอันควร นี่ก็หมายถึงเมา มาทำงานไม่ไหว เนาะเย็นไปก็ซัดเหล้าซะพอเช้ามาเอาละตาปือๆมาละ ทำงานไม่ไหวละเรียก นะครับขอลาครับ ดูว่าการ ร้ายแรงอยู่แล้ว เรื่องของเรามีกฎกฎอยู่แล้วเราว่า เราตามกฎนั้น จากมันก็ไม่มีปัญหาถ้าตามกฎนั้นก็สบายสบายสบาย คนรู้กฎไม่มีเลย อย่างคุณากรเนี่ยอย่างคุณากรนะทุกกลางวันเนี่ย ร้อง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 เขาอยู่แล้ว นะครับผมตังห้าพันครับโอเคเดี๋ยวจัดการให้ห้าพันเนาะ พอเบิกไปห้าพันเสร็จปุ๊บทำงานได้ไม่ถึงเดือนหาย ถามก้อนหน้าไปไหนเพราะมันไปแล้วครับมันไปได้เมื่อไหร่ล่ะ ไปเมื่อเช้านี้ครับอ่า แล้วมันก็ไปโทรแจ้ง ทางบริษัทบอกตรงเลยนะว่าช่วยเหลือทุกคนพนักงานทุกคนเต็มที่เนาะมันจะเป็นเรื่องการเงิน เนาะ ใครจำเป็นจริงๆเข้ามาคุยกัน แต่ระยะแรกๆเนี่ยคือมีเงินกู้ พอไปมาคือมันจะเสียเสียตรงที่ว่าพอกู้กันไปแล้วมันก็ทำนองว่าจะหนีหายไป อย่างคุณากรเนี่ยติดต่อกันไม่ได้ เออรถเกี่ยวตีนไหม เนาะ ก็คือผมอยากฝากไว้แค่นี้แหละเรื่องเรื่องเกี่ยวกับระเบียบการทำงานแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากมายหรอกคือทุกคนก็ผ่านกันหมดแล้วรอพอ ผ่านกันหมดทุกคนละกฎระเบียบ เนาะเรื่องการแต่งกาย ทำความเคารพผู้ว่าจ้าง อ่า แล้วก็กรณีที่เรียกว่า ละทิ้งจุดนะกรณีที่มีสองคนนะที่ผัดเปลี่ยนสองคนสองผัดอ่ะหมายถึงก็คือกลางวันเนาะคือถ้าเป็นผัดกลางวัน ออกหนึ่งทุ่ม ก็ขอให้แตะมือกันกับผัดกลางคืน จะได้ส่งงานกันได้ว่าเออว่าผัด กลางวันนั้นมีงานค้างอยู่ไหมมีรถจอดค้างอยู่ไหม ถ้าเรา ออกก่อนเวลาหรือว่ากลับก่อนจะไม่รู้เลยว่าตรงไหนมีค้างบ้างอะไรบ้างคือพอมาถึงมันจะไม่รู้แล้วว่าเฮ้ยรถของใครวะ มาจอดแต่เมื่อไหร่วะก็หมายความว่ากะกลางวันเขาก็ไม่รู้เรื่องว่าไม่ได้ส่งงานกันเลยกลางคืน ก็ขอให้แตะมือ มันก็ได้มีหลักการว่าเออรถคันนี้ของใครมาจอดทิ้งไว้นะเขาจอดเมื่อไหร่นะเราจะได้รู้ไง แล้วเราจะไม่รู้เรื่องเลยว่ามันมาจอดทิ้งแต่เมื่อไหร่ อย่างหน้าอาคารสีพัฒน์อย่างไรก่อนอย่างงวดที่แล้วรถมาจอดทิ้งเอาไว้ ถามไอ้หานตกลงรถไหนน่ะ ไม่รู้ครับอ้าว เล่นเป้าไงไม่รู้รถของใครมาจอด พอถามไปถามมารถคนไข้ ไม่มีใครรู้สักคน เราเลยก็จอดขวางอยู่งั้นนะจอดขวางหน้าอาคารเงี้ยรถฉุกเฉินเข้าไม่ได้ จอดอยู่งั้นนะ เนาะ ในกรณีที่ว่า ถ้าเข้าไปตรวจปุ๊บเจอ หลับ ในหน่วยงานเนาะ ผมจองใบเตือนก่อนสามครั้งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสาม จองใบเตือนไปก่อนคือค่าโทษไปก่อนเนาะแต่ถ้ามีครั้งต่อไปอีก ก็จำเป็นจะต้องว่าหักเป็นเงินกันละ แรกอาจจะเป็นการกล่าวตักเตือนธรรมดาธรรมดาไปก่อน อ่า เรื่องการพนันไปนิดนึง มีทั้งคนยาก การพนันอย่าไปลืมนะห้ามเล่นนะในหน่วยงานเนอะ อะไรก็แล้วแต่ห้ามเด็ดขาดเนาะ สิ่งนี้มันทำให้หน่วยงานเสื่อมเสีย เนาะ แล้วกฎระเบียบทุกคนรู้รู้รู้จักดีหมดทุกคนอ่ะไม่ใช่หรอกเพราะว่า อย่างลุงแก้วแกก็เป็น รปภเก่ามาหลายปีแล้วรู้ดีเป็นไง เนาะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอ่าขอย้ำเกี่ยวกับเรื่องอ่าเกี่ยวกับการลาแล้วกันเนาะ การลาขอย้ำแล้วกันขอให้ลาล่วงหน้าภายในสามวัน เนาะ สักสามวันเนี่ยเพราะว่าเราจะหาคนมาแทนได้แต่สมมติว่าถ้าเกิดพวกคุณลากันสมมติถ้าพวกคุณลากันวันเนี้ย เดี๋ยวทุกคนหยุดแล้วเนี่ย ถามตรงๆว่าเราไม่สามารถที่จะหาคนมาแทนกันได้เพราะแต่ละคนณปัจจุบันเนี่ยถามว่าแต่ละคนที่คุมกันเหนื่อยมากไหมถามลุงแก้วแกคุมมาตลอดแกเหนื่อยอยู่แล้ว เนาะแกต้องเหนื่อยเพราะว่าแกคุมมาตลอดแต่ตอนนี้คนขาดคนลาเนี้ยถึงคนลาเขาแค่ก็ไปละถึงลาเขาแค่ก็ไปละ แกก็ไม่เคยที่จะจะมางองแงเคยที่ว่าจะ อะไรอย่างสิ้นไง เนาะ แต่การเรื่องแต่งกายเหมือนกันนะเนาะในหน่วยงานก็คือให้เรียบร้อยหมวกเนคไทใส่นกหวีด ให้เรียบร้อย
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง ทางนี้แดดเดี๋ยวไปทางโน้นเลื่อนมาทางโน้นอีก นิดนึงอ่าทางนี้แดดเดี๋ยวทุกคนเที่ยวมองหน้าแล้ว เอาแขนหนึ่งเหยียบแขนสิทุกคน เอามาทางไหนมาทางนี้มาทางนี้ เอาละ
ต่อไปก็คือการระเบียบของ การเรื่องการเบิกการการเบิกเงินประจำงวดเนาะ ทุกคนทราบดีนะว่าตั้งแต่หนึ่งกันยายนนี้ไป <coughs> เบิกประจำงวดก็คือทุกวันที่สิบยี่สิบสามสิบ เนาะ ทุกคนจะต้องแจ้งเข้ามาแล้วว่าถ้าเป็นวันที่สิบเป็นเงินเบิกวันที่เก้าทุกคนต้องแจ้งเข้ามาแล้ว เก้า สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบเก้า ต้องแจ้งเข้ามาหนึ่งว่าหนึ่งวันเพราะว่าหนึ่งเราได้เตรียมงบเบิกไว้ ก็อย่างเล่าให้ฟังว่าทางบริษัทเราอย่างผู้จัดการที่ว่า ให้ทุกคนเบิกไปจำนวนมากๆนะเท่าไหร่เขาก็ให้เบิกเพราะว่าหนึ่งพอเบิกกันไปแล้วตอนนี้หายจากกันไป เราไม่สามารถติดต่อได้คือหนึ่งไอ้ตรงที่ว่าเราเบิกกันไปเยอะอย่างเงี้ยบางคนเขาก็ว่าเออโอเคเนาะทำงานดีผู้จัดการก็เห็นใจก็ให้ไปเดือดร้อนมาก็ให้ไป อย่างคุณอากรเงี้ยผมเดือดร้อนครับค่าเช่าบ้านไม่มีก็จะไล่ออกวันสองวันแล้ว ผู้จัดการก็ให้ไป พอให้ไปเสร็จปุ๊บมาทำงานได้วันสองวันหาย ถามว่าถ้าเป็นที่ทุกๆคนเนี่ยถามว่าบริษัทเสียไหมเสีย เสียแน่นอน กับเงินเนี่ยผู้จัดการไม่เสียดายเราเรื่องเงินไม่เสียดายเสียความรู้สึกมากกว่าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่แกให้มาเนี่ยถือว่า แกให้ด้วยใจ ลูกน้องผู้จัดการรักทุกคน ใครเดือดร้อนเข้ามาแต่ก็ไม่เคยที่จะ นั่งทุกคำก็คือว่ามีให้อย่างเดียวไม่มีคำว่าปฏิเสธว่าไม่ไม่อย่างเดียวไม่มี แล้วดูสังเกตดูว่าพนักงานทุกคนเนี่ยบางคนก็โอเค ทำงานอยู่กับเรามานานแต่บางคน มันก็อย่างที่ผมว่าเนาะมันมัน มันไม่ ซื่อสัตย์หรือต่อองค์กร ก็เลยทำให้เรียกว่ามันก็เลยปล่อยให้คนอื่นเนี่ยเดือดร้อนไปด้วยอย่างสมมติว่าลุงแก้วจำเป็นจริงๆเนี่ยพี่รังครับผมเดือดร้อน ต้องการเงินเท่านี้จะไปชำระเงินนี้ แต่พิจารณาดูแล้วว่า บุคคลคนเสียหนึ่งอย่างคือคือเสียเสียหมด แต่ว่าจะดูเป็นกรณีกรณีไปว่า มันจะเหตุผลมากน้อยแค่ไหน หน้าของขอฝากเรื่องนี้ด้วยแล้วกันเนาะ ขอให้ซื่อสัตย์ต่อองค์กร ความลับบริษัทเนี่ยก็คือว่ารู้กันเฉพาะภายในไม่ต้องไปเปิดเผยคนภายนอกรู้ เกี่ยวกับระบบงาน ระบบเกี่ยวกับการทำงานอะไรต่างๆแต่คือรู้แต่เฉพาะใน เฉพาะในงานของเราไม่ต้องไป ทุกท่านไม่ได้เสริมไหม มีอะไรเสริมไหมเสริมไหมครับ
ขอสักหน่อย แต่ข้าวคง วันนี้ยี่สิบห้ากล่องเท่าไหร่ยี่สิบห้ากล่องนะ
ใครจะเบิ้ลสองก็เบิ้ล
ครั้งที่แล้วเท่าไหร่สามสิบทำสามสิบกล่องมาเก้าคน สงสัยงวดหน้าคงไม่ได้ทำหรอกมั้งนะข้าวนะ ก็ นะ ร้อยละยี่สิบนะมอง ก็ขอรบกวนเวลาสักหน่อยนะครับ ย้ำเกี่ยวกับคงไม่ฝึกละครับวันนี้ แล้วก็ทางให้เขาถ่ายกล้องถ่ายรูปนี้ก็คือเอาไปลงใน YouTube ใน Facebook นะครับเปิดดูได้นะครับ พิมพ์คำว่ารปภเชียงใหม่เข้าไป นะครับก็จะขึ้นเสรีกาแล้วก็จะดูนะครับหรือว่าในส่วนของ Facebook ของบริษัทเราก็มีนะครับ หรือพิมพ์คำว่าเสรีเข้าไปหรือพิมพ์คำว่ารปภเชียงใหม่เข้าไปก็ขึ้นแล้วนะครับ ของเราขึ้นแล้วนะครับใน Facebook ในอะไรต่างๆนะครับ ที่ถ่ายรูปที่ทุกครั้งนะครับจะมีคำว่าอบรมประจำเดือน นะครับครั้งที่หนึ่งสองสามสี่ นะครับ ทับปีสองห้าห้า สองห้าห้าเจ็ดนะครับของประจำเดือนของแต่ละเดือน นะครับซึ่งถ่ายนี่ไม่ใช่ว่านั่นอะไรนะครับก็คือเอาไปลงในส่วนของ การฝึกอบรมใน Facebook ใน เว็บของบริษัท นะครับอันนี้คือให้ทางเขาถ่ายนะครับทุกครั้งนะครับถ้ามีการฝึกอบรมก็จะมีของในส่วนของเป็นวิดีโอนะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เข้าไปติชมเข้าไปอะไรได้เลยมีนะครับถ้าใครเข้ามาบางครั้งก็จะเห็น นะครับ ถ้าเยอะๆผมก็จะได้ฝึกก็ไปลงเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ก็คืออบรมก็คือเอาไปลงในส่วนของอบรมก็อยู่ใน ที่เดียวกัน นะครับ อันนี้คือที่เรียกเข้ามาเนี่ยคือเพื่อที่จะให้ตัวเองเอาไปเห็นอยู่ใน Facebook เห็นใน YouTube ว่าตัวเอง อ่ะเห็นเออเห็นมี อยู่ในตัวนี้ไว้นะครับ ใน YouTube ใน Facebook ใน อ่า นั่นของบริษัทนี่ นะครับ นี่นะครับขอ อ่าชี้แจงนะครับเพิ่มเติมในส่วนของทางสายตรวจเขานั่นไปนะครับ ก็คือนะครับเรื่องการเบิกนะครับ ถามว่านะครับ คนที่ตั้งใจทำงานนะครับ ก็ทำดีอยู่แล้ว แต่คนน่ะ คือตั้งใจทำงานวันสองวันที่ที่จะเบิกนะครับพอผมให้ไปละ หายเงียบนะครับ เดือนที่ผ่านมานะครับ นับตั้งแต่วันที่ สิบมานะครับ จนถึงณวันนี้นะครับ สามหมื่นแปดพัน นะครับที่หายไปนะครับ ผมก็เลยมาคิดว่าผมก็เลยจะดูแต่ละกรณีที่มีความจำเป็นว่า ใครมีความจำเป็น ที่ตั้งใจที่ตั้งใจทำงาน ผมก็จะดูแต่ละกรณี คือไม่ใช่ว่าผม อย่างสายตรวจเขาแจ้งไว้ว่าคือถ้าถามว่า เรื่องเงินน่ะ ผมก็เข้าใจว่าเป็นค่าแรงที่สามารถที่จะเบิกได้ถามว่าผมเสียดายไหม ในส่วนลึกๆของผมก็เสียดายแต่ อีกส่วนหนึ่งที่ผมนั่นมากที่สุดก็คือเสียความรู้สึก นะครับ ที่ให้ไปแล้วนะบางคนบอกลูกไม่มี นมกินครับ ลูกไม่มีเงินไม่มีเงินซื้อข้าวให้ลูกครับ โทรมา เราก็เห็นใจเออ ไม่มีเงินซื้อข้าวไม่มีเงินซื้อนมให้ลูก ไม่มีเงินจ่ายค่าห้อง เราก็มาคิดดูเออ เราก็ได้ให้ไป เหลือห้าพันหกพัน ที่ไหนได้ตื่นเช้าขึ้นมาไม่มาเลย
มีแสน
ครับ
บางแสนมาโกหก
หาย ครับ
ต่อไปผู้จัดการจะมาเชื่อหรือถ้าใครมีแผนนะ
คือคือ ถามว่าคนเราเนี่ยนะครับถ้ามีความซื่อสัตย์ต่อกัน มาเถอะนะครับ ผมไม่เคยมีคิดว่าอ้าวมัน
ไม่เป็นไรค่ะจะออกบอกกันดีๆเขาถึงให้ออกค่ะ
มีแผนมีอะไรผมไม่เคยคิด
ไม่ต้องมาโกหกเบิกเงินบอกกันดีๆเขาถึงขึ้นให้ทุกบาทมันเหมือนเดิมค่ะไม่ต้องมาโกหกเอาแล้วออกบอกกันดีๆก็ได้ค่ะเขาก็ถึงมือออกแล้วคือให้เงินด้วยค่ะถ้าบอกดีๆนะคะถ้าไปแบบไม่บอกดีๆคุณก็ได้เท่าที่คุณเบิกนะ คุณก็ไป บางครั้งเออมาใหม่นะผมยังไม่ได้ทำงานนะผมยังไม่มีเงินนะผมมีห้องเช่านะเขาก็จัดการหาให้ให้เบิกเห็นบอกแล้วก็มีหายแทบไปเลย
เก้า
มันมันดีค่ะมันเสียความรู้สึกเรื่องก็คนดูแลอยู่ที่นั่น
อันนี้ คนเราไปเข้างานนะทุกวันทุกวันนะเดินไปทุกวันนะ ถ้าเห็นนะถ้าตรงตรงนั้นนะคือวันนี้ที่เราเดินไปวันนี้มันไม่มี เดินไปพรุ่งนี้นะมันมี มันต้องผิดสังเกตละ
เขาต้องเอะใจแล้ว
ใช่ไหมพี่พัฒน์ อ่าแต่ถ้าเดินไปนะผมเดินมาที่นี่ทุกวันครับ แต่ไม่เห็นมีอะไรมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าถ้าเดินไปทุกวัน ใช่ไหมพี่วันแก้วใช่ครับอ่า อันนอกจากที่ว่าเราก็กลัวความผิดเขาบอกผมเดินทุกวันครับ มันก็ยังมีปัญหามันไม่ใช่แล้วล่ะถ้าเดินทุกวัน นะครับอันนี้คือ ขอฝากอันนี้คือยกตัวอย่างยกเหตุผลยกอะไรให้ฟังก็คือขอให้ นำไปปฏิบัตินะครับนำไปนั่นนะครับนำไป ช่วยกันนะครับ
อย่างที่ที่ไหนนะที่มาลาดาค่ะ
ผม รัก ทุกคนนะครับที่มาอยู่ในในส่วน
ป้อม ยามมันอยู่ตั้งหน้านะคะแต่ ของมันหายอยู่ด้านหลัง
บริษัท
เราพอเฮาที่อยู่นั่นเขายังสามารถรู้ว่ามีรถคันนี้ที่มาจอดอยู่ตรงนั้นเขายังจดทะเบียนไว้ไว้ มันยังเคลียร์กันได้
นะครับอันนี้คือ
อันนี้อยู่ข้างหน้าแท้ๆเปิดขึ้นเปิดลงไม้กระดกบ่หันรู้เรื่องเลยรถคันไหนชนเป็นไปได้ยังไง
รักทุกคน นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย สองอาทิตย์แล้วที่เราไม่ได้ฝึกไม่ได้ลงไปใน YouTube ก็กำลังคนน้อย พออยากให้กำลังคนเข้ามาเยอะๆนะครับการฝึกบางครั้งเราก็จะมอง แบบ
อะไรมือไปโดน
เห็นเยอะๆลงในส่วนของ YouTube ลงในส่วนของ Facebook ของบริษัทนะครับเพื่อเราจะได้มีการเคลื่อนไหวบางครั้งอย่างที่เรียกเข้ามาบางครั้งมาอบรมมาฝึกอะไรนะคือผมก็อยากจะ พูดคุยนะครับเห็นหน้าบางครั้งจะให้ผมเข้าไปทุกหน่วยงานนะ ตอนนี้งานมันก็ เยอะพอสมควรนะครับ ผมก็ต้องหาวิธีนะครับว่าบริษัทจะเดินยังไงหางานเข้าบริษัทยังไงจะบริหารการจัดการ ในบริษัทยังไงนะครับ บางทีมันก็เยอะนะครับ บางทีก็กำลังจะออกไป บางทีก็บางทีเบอร์ของบริษัทศูนย์แปดแปด โทรไปแท้ๆคุณเป็นใครยังมาโทรด่ายังมาว่าเราอีก ก็มีนะครับบางครั้งสายตรวจมันเอาโทรศัพท์โทรไป
จำดีๆนะคะเบอร์โทรศัพท์อะ เบอร์ออฟฟิศเบอร์อะไร
โทรศัพท์สายตรวจเอาโทรไปตอนกลางวัน ปรากฏว่าตอนกลางวันนอนอยู่ไม่รับพอถึงตอนเย็นมาสายที่ไม่ได้รับโทรเข้ามา แทนที่บอกว่าจากไหนครับไม่พูด ที่ไหนล่ะคุณเป็นใคร
คุณเป็นคนโทรมาแล้ว
อ่า ทั้งทั้งที่ไอ้สายตรวจโทรไปหาคือมันเป็นเบอร์บริษัทอยู่แล้วนะลงท้ายเก้าหกสองไง นะครับศูนย์แปดแปดสองห้าแปดสี่เก้าหกสอง
เอาต้องมาโทรหาออกคนอื่นค่ะนอกจากโทรหารอพอนะ
นะครับ ยังมียังมาโทรมาถามอีกเราก็ถามว่า บางทีสายตรวจโทรไปมัน ไม่รู้ละ ยังมาตอบอย่างเงี้ยอยู่นะ อ่ะ มันก็บอกจากไหน
เบอร์ส่วนตัวพี่เขาหรือของผู้จัดการเขามันถึงไม่ใช่เบอร์นี้
มันว่าจากไหนจากบริษัท SERI GUARD ครับ SERI GUARD ที่ไหนอีกอ่ะ
อันนี้แต่เบอร์นี้มันเป็น
มันก็อยู่มันก็ยังไม่รู้ชื่อบริษัทของตัวเอง
เบอร์บริษัท
อ่ะ มีนะครับอันนี้อันนี้ผมไม่ได้พูดเลยนะจริงๆนะ
นี่พูดจริงค่ะเจ๊เขานี่โดนบ่อย
อืม อ่ะ
ใครที่โดนเจ๊นี่เจอศึกหนักเลยนะ
จริงนะครับอันนี้ผมพูดจริงๆนะ
บางทีเออ security โทรมาลาหรือเปล่ารอพอโทรมาลาหรือเปล่ามีปัญหาอะไรมาเฮาก็หวังดีโทรกลับไปประด่าเฮาเนาะ
อ่ะ ส่วนมากเลยส่วนมากอยู่ในบัตรนะส่วนมากอยู่ในบัตรของเราเนี่ย อยู่ในบัตรของเรามันจะเป็นศูนย์ห้าสามซะมากกว่า นะครับแต่ศูนย์แปดแปดเนี่ยคือไม่ได้ลงนะครับอันนี้คือผม อันนี้คือมันจริงๆนะ เนี่ย ศูนย์แปดแปดสองห้าแปดสี่เก้าหกสอง อันนี้คือมันเป็นเบอร์ของออฟฟิศอยู่แล้ว นะครับ
จริงแล้วควรโทรเบอร์ศูนย์แปดแปดนะคะบางครั้งเวลาไม่ได้อยู่ออฟฟิศ สำหรับวันเปิดงานธุรการก็อยู่แต่หลังเลิกงานแล้วคือห้าโมงไปตลอดอ่ะต้องโทรเบอร์ศูนย์แปดแปดถ้าเบอร์ศูนย์ห้าสามบางครั้งไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดนะคะ
คือบางบางครั้งศูนย์เบอร์ศูนย์ห้าสามเนี่ยคือมันจะตัดเข้าแฟกนะครับมันจะตัดเข้าแฟกอัตโนมัติเลย
ถ้าจะอยู่ด้านล่างบางครั้งอยู่ข้างบนจะไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์
นะครับ แต่ถ้าศูนย์ถ้าถ้าศูนย์แปดแปดเนี่ยคือ ถ้าเป็นกลางวันถ้าวันธรรมดาเนี่ยคือมันจะอยู่กับธุรการ แต่กลางคืนเนี่ยกึ่งกึ่งเดือนมามันก็จะอยู่กับผม แต่ถ้าศูนย์ห้าสามเนี่ยคือมันอยู่ข้างล่างพอดังกิ้งกิ้งสองครั้งครั้งที่สามปุ๊บมันจะตัดเข้าแฟกเลย
ไม่ค่อยได้ยินค่ะถ้าตอนกลางคืน
นะครับอันนี้คือเบอร์ศูนย์ห้าสามนะครับ แล้วมีใครมีปัญหาอะไรที่จะ
เดี๋ยวไว้ตรงมาเนอะ
นี่ไหมครับ มีปัญหาอะไรไหมพี่วันแก้วมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีครับ
มีอะไรก็นั่นมาเลยนะ ที่พันลบ ก็มีแต่เรื่องนั่นเนาะเดี๋ยวให้สายตรวจเขา
มีอะไรก็พูดนะคะ
แก้ให้
ทั้งโครงการมาลาดาจักรยานไม่ดีครับ
อันนี้ จักรยานมันไม่ดี
มันสามารถดึงเวลาที่เขาต้องการไม่ได้
เราก็เขียนรายงานไปที่แก้ว
เขียนครับ
ก็ช่างมันเราก็เขียนไปเลย
เขียนทุกวันเลย
เขียนทุกวันเลย
เขียนทุกวันน่ะ
นะคะ เขียนทุกวันจนกว่าจะได้จักรยานมาเลยนะ
อ่า เราเขียนทุกวันเลย
มันไม่ใช่ว่าเราเขียนข้างเดียวแล้วแต่แล้วเราต้องเขียนมันทุกวันจนมันขี้เกียจอ่านแล้วมันถึงจะเอามาให้ได้
ถ้า ถ้ามันบอกว่า เนื่องจากไป ไปสแกนน่ะ มันไม่ทันเวลาหมายเหตุจักรยานไม่ดี
จักรยานห้างหมดเลย
พัง
บางครั้งโซ่มันออกก็ต้อง
เออ
อ่า
ซ่อมสาย
จักรยานห้างกว่าผมจะเตียวไปถึงที่จุดนี่มันถึงบตรงเวลาที่คุณต้องการแล้วอ่ะ
เราเขียนไปเลยเขียนทุกวันเลยวงเล็บเลยปากกาแดงเลยเขียนไปเลย
เขียนไปเลย เขียนทุกวันเลยนะเขียน
เห็นเห็นมีทางมันไหมอุปกรณ์มันเขียนของเราทุกวันอ่ะ
เออเขาเขียนอย่างเขาเห็นไหมคะถ้าบอกว่าเขาต้องเขียนมาจนเขาส่งให้เลยนะคะนี่เขาต้องเขียนจนเขาส่งให้เราเลยเขียนทุกวันเลย
ก่อนเราขาดมันยังเขียนไปตัวแดงใส่ของเราเลย
ใช่
อืม
เรา
ไอ้นี่เหมือนกันที่ดูแลเราอะไรชื่ออะไรสุชาติ
เขียนจน
ธงชาติ
เออธงชาติอะไรนะ
ครับผม
เออแต่ก่อนมันเป็นรอพอของบริษัทอะไรก็ไม่รู้พอมันมาอยู่ปุ๊บเขาสวมหัวโขนให้มันหน่อยมันก็มาจับเราใช่ไหมให้คะแนนเราแปด คะแนนหกคะแนนมั่งห้าคะแนนมั่ง
ในบ้านไปเลยนะ
ฮะ
ในบ้านไปเลย
ก็ไม่รู้ว่ามันเอาจากตรงไหนมาวัด
เดี๋ยวไปสอนงาน
การให้คะแนน
เสื้อมาเสื้อมาเสื้อมา
นะ
ถอดเสื้อมาเลย